Google Opinion Reward Review Program Ver. Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมภัยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวโปรแกรมนะครับทำแบบสอบถามฟรีๆนะครับ แล้วก็ได้เงินเข้ากระเป๋าใน Play Store นะครับ ด้วยโปรแกรม Google Opinion Reward นะครับ โอเคนะ เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนคลิปนี้จะมี playlist นะจ๊ะ สอนวิดีโอนะครับมากมายหลายซีรีส์เลยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ ตอนบวกๆนะครับ โอเค ก็ทำการติดตั้งโปรแกรมหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเปิดมาแล้วนะครับ ก็หน้าต่างก็จะมีแบบนี้นะ ให้เราเชื่อมต่อนะครับ ตามขั้นตอนต่างๆนะครับ กดนะนะไม่ยากนะครับนะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับเนี่ยนะ ผมทำแบบสอบถามไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็ได้ตังค์มา สิบสี่ บาทนะครับเนี่ยมากดนะครับแบบนะครับสอบถามกันได้เลยครับเนี่ยเหลือเวลาอีกเก้าชั่วโมงเองนะกดที่ปุ่มตอบแบบสำรวจนะครับ กดเข้าไปนะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราอ่านนะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กดด้านล่างสุดนะครับ ตกลงเข้าใจแล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็นะกดนะอะไรเนี่ยตอบคำถามนะครับ อะไรเนี่ย คุณเล่นกีฬาประเภทอะไรบ้าง เล่นบาสเป็น อืม บาสเป็น ฟุตบอลเป็น นะ ได้นะครับ มากกว่าหนึ่งข้อนะ อ่ะ กดถัดไปนะครับ ต่อมา เมื่อพูดถึงบาส โอ้โห แบรนด์ใด ไอ้ยา ไนกี้ดิ เออ นะ กดถัดไปนะครับ พอใจไหม พอใจมากนะใส่พอใจมากไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ได้มา สามบาทนะครับ ก็กดตกลงไปนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ